วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้โล่ป้องกันและการหลบหลีกท่าไม้ตายจากเกม Ultraman Fighting Evolution Rebirth ต้องบอกงี้ก่อนว่าการที่จะใช้โล่ป้องกันได้นั้นขึ้นอยู่กับไหวพริบของตัวเองล้วนๆครับผม ซึ่งมันต้องอาศัยความเร็วในการกด ถ้ากดพลาดแล้วก็โดนไปเต็มๆครับผม วิธีการป้องกันก็คือ เราต้องกดให้ตรงกับปุ่มที่คู่ต่อสู้กด จังหวะนี้ต้องเดาเอาเองล้วนๆครับผม ในตอนที่เขากำลังชาร์จพลังเราต้องเตรียมตัวให้ดี และเมื่อเขาเริ่มที่จะใช้ท่าไม้ตาย มันจะมี cutscene นี้ขึ้นมาครับ ในเสี้ยววินาทีนั่นเอง มันจะมีปุ่ม สอง ปุ่มให้กดนั่นก็คือ ปุ่มสี่เหลี่ยมและปุ่มสามเหลี่ยม หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มที่คิดว่าใช่เลยครับผม ถ้าหากกดถูกปุ่มแล้วมันจะมีท่าป้องกันออกมาครับผม เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน เห็นไหมฮะมันกันได้จริง ๆ คือผมจะบอกว่าช็อตที่ขึ้นมาในรูปนี้เนี่ยมันแป๊บเดียวจริงๆนะครับผม ถ้าพลาดแล้วคือพลาดเลยนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ของแบบนี้มันฝึกกันได้ และถ้าถามผมว่าพี่ครับการป้องกันแบบนี้สามารถเอาไปใช้เล่นใน Battle Mode กับบอทได้ไหมครับ ผมขอตอบตรงนี้ให้ชัดเจนและเคลียร์กันไปเลยนะครับผม เป็นไปได้ยาก เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุให้ บอทเกมนี้มันจะไม่มีการชาร์จไปด้วยสู้ไปด้วยครับผม มันจะตีไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมึนอยู่กับที่ และในจังหวะที่เรากำลังมึนอยู่นั้น มันก็จะชาร์จและใช้ท่าไม้ตายครับผมคำพูดนี้จำไว้ให้ดีนะครับ หลังจากที่เราโดนโจมตีแล้วมึนอยู่กับที่นั้น เราจะไม่สามารถป้องกันได้เลยครับผม นั่นหมายความว่าเราจะโดนท่าไม้ตายนั้นไปเต็มๆ และท่าไม้ตายของตัวละครในเกมนี้แต่ละตัวนี้อย่างโหดเลย แต่ถ้าเป็นสัตว์ประหลาดมันจะกางโล่ไม่ได้นะครับผม มันจะหลบอย่างเดียว ส่วนเอเลี่ยนบางตัวก็หลบบ้าง แต่จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่จะไม่หลบนั่นก็คือบาตัน คนนี้เขาจะใช้ร่างโคลนมาเป็นโล่ครับผม ผมพูดตามตรงนะครับ ถ้าอยากจะใช้โล่ไปเล่นกับเพื่อนครับ เล่นกับบอทมีแต่ตายกับตายอย่างเดียวครับผม แต่ใช่ว่าสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันจะเป็นไปไม่ได้ เพราะงั้นแล้วทุกคนก็ต้องลองไปพิสูจน์ด้วยตัวเองดูนะครับผม ลองไปกางโล่ใน Battle Mode ดู ดูซิว่าจะกางได้ไหมอ๋อ เกือบลืมไป ถ้าเราโดนท่า finishing แล้วล่ะก็โล่จะไม่มีความหมายแล้วครับผม